ปัจจุบันเนี่ยเราต้องการให้ดูธรรมชาติต้องการคงความเป็นธรรมชาติ
ครับ
ใครทำมาเยอะๆจะโดนว่าด้วยซ้ำโดนแอบไปบูลลี่แอบไปนินทาว่าหน้าแน่นอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนใครที่เข้าคลินิกแปลว่ามีเงินมีรสนิยม ปัจจุบันเลยเอาเพื่อนตังเลยก็ได้ครับเพื่อนตังนี้มีใครไม่ทำหน้าบ้างไหมที่คลินิกพี่แต่ละที่นะนะครับสิบกว่าเข้าคลินิกแล้วคอนเซปต์หลักมีสามตัวหนึ่งต้องปลอดภัย
ครับ
อันที่สองคือมันต้องราคาไม่แรงเกินไป และอันที่สามคือมันต้องเห็นผลจริง
สวัสดีครับเพื่อนๆผมหมอตังมัคคพรนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับผมขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการขึ้นเตียงกับหมอ Presented by Teoxane นะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น topic ที่น่าสนใจมากๆครับแต่ที่น่าสนใจกว่า topic นะครับก็คือพี่หมอครับที่มานั่งคุยกับเรานะครับเป็นพี่หมอสุดหล่อพี่หมอลิ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี ตังมานานวันนี้ได้เจอตัวจริงครับผม
โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับดีใจมากๆแล้วก็ดีใจที่วันนี้เราได้มานั่งคุยกันแล้วก็ตังเนี่ยอยากรอฟังหัวข้อนี้ครับ
ครับ ว่ามาเลยครับ
เราเป็นคนชอบประวัติศาสตร์ไง
อ่า
เราก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะไอเรื่อง aesthetic ความงามเนี่ย
ครับ อืม
เทรนด์สมัยอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยคือตังว่ามันผันผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ
มากครับ
แต่ละเทรนด์ก็มีนู่นนี่มาเยอะแยะมากมายจะมาชวนพี่หมอลิ้งครับพูดหน่อยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเทรนด์ความงามมันคืออะไรเขาทำอะไรแล้วที่บอกว่าเขาสวยแล้วตอนเนี้ยมันเป็นยังไงฮะเออ
อืม ครับ อ่า อ่าโอเคคือต้องบอกก่อน
ครับ
คอนเซปต์ของความงามเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามเวลาถูกไหม
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าย้อนไปเมื่อสักสิบยี่สิบปีที่แล้ว
อ่า
คนที่เข้าถึงคลินิกหรือว่าพวกเอ่อความงามทั้งหลายที่เป็นโรงพยาบาลความงามอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือสามสิบกว่าสี่สิบขึ้นไป
ที่จะมารับบริการ
ถูกต้องฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าชั้นกลุ่มคนมันจะแคบมากนะครับการเข้ารับบริการแต่ละครั้งมันจะเล่นใหญ่เลยเช่นเครื่องมือมันน้อย
เออ อืม ครับ
ถ้าไม่ไปศัลยกรรมเลยเครื่องฉีดอะไรใดๆมันมีจำกัดเนี่ยมันจะต้องเห็นเลยอ่า
อืม
คนที่ทำเนี่ยเขาก็อาจจะมี mindset บางส่วนที่มองว่าฉันทำทั้งทีสมัยก่อนแพงมากนะแต่ละตัวนะครับโบท็อกสามสี่หมื่นต่อขวดแพงมากนะครับ
ครับ ครับ โอ้โหและค่าเงินในตอนยุช่วงยุคนั้นด้วยเออ
ถูกถูกต้องฉะนั้นคนที่เข้าไปทำคลินิกเนี่ยบางส่วนคือเขาอยากทำให้ตัวเองดูดีขึ้นจริงๆกับบางส่วนเนี่ยเขาอยากทำเพราะว่าเขาอยากให้มีคนทักหรือให้รู้สึกว่าเราเนี่ยมีรสนิยมอ่า
ครับ อา อา เหมือนมีแบรนด์เนมอยู่บนหน้า
ถูกต้องถูกต้องสมัยก่อนใครที่เข้าคลินิกแปลว่ามีเงินมีรสนิยมอ่าฉะนั้นฉันทำต้องเห็นคอนเซ็ปต์มันเลยเป็นน้อยแต่มากคือทำน้อยแต่ฉันต้องเห็นเยอะ
ครับ อา อืม
อ่า
ทำไม่ต้องมากหลายหัตถการหรอกแต่ขอทำแล้วแบบ
ใช่ เห็นชัด
ออกมาแบบคนต้องทักเพื่อนต้องสะกิด
ใช่ ใช่ใช่ซึ่งสมัยก่อนคนที่ทำหน้ามันจะมี
เออ ครับ
feeling คล้ายๆเหมือนคนถือหลุยอะไรประมาณนี้อ่า
ครับ
จะต้องมีคนทักแล้วก็ได้ความรู้สึกดีๆกลับไปนอกเหนือจากว่าได้ความเปลี่ยนแปลงของหน้าแล้วมันจะมีการพูดคุยอะไรที่ทำให้เราได้รับการยอมรับในสังคมเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
เป็นต้นนะครับเมื่อ สิบยี่สิบปีเนาะแต่ว่าตอนนี้อ่ะปัจจุบันเลยอ่ะเพื่อนตังเลยก็ได้ครับเพื่อนตังนี้มีใครไม่ทำหน้าบ้างไหม
อา อา ครับ ยากนะ ขนาดผมก็ยังทำเลยฮะ
เล็กๆน้อยๆก็ต้องมีถูกไหม
ต้องมีอะต้องเก็บรายละเอียดล่ะ
อ่า ถูกต้องฉะนั้นยี่สิบ
อา
กว่าขึ้นมาเนี่ยเผลอๆสิบกว่าตอนนี้ที่คลินิกพี่แต่ละที่นะนะครับสิบกว่าเข้าคลินิกแล้วเล็กๆน้อยๆสิวเซลทรีทเมนต์ก็ต้องเข้านะครับ
ฮะ ครับ เดี๋ยวนี้ตังได้เห็นแบบมันมีเทรนด์ที่แบบมีหมออะเปิดคลินิกเพื่อรับเฉพาะเด็กอะฮะ
เออ
และในนั้นก็ตกแต่งเป็นเหมือนแบบคอสพงคอสเพลย์
มี เออ
มันไปถึงระดับนั้นแล้วอะพี่ลิ้ง
ถูกต้องครับคือต้องบอกว่าปกติเนี่ยคลินิกสมัยก่อนมันรับรองรับคนกลุ่มเดียว
อา ครับ
ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากพี่เองบริหารคลินิกหลายแบรนด์
ครับ
มีแบรนด์ตั้งแต่แบรนด์เด็กวัยรุ่น
อืม
first jobber จนถึงมีอายุนะครับแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการต่างกันแต่เข้าคลินิกตั้งแต่เด็กๆจนถึงอายุ
ครับ อืม
เจ็ดแปดสิบ ก็ยังเข้า
ครับ
ฉะนั้นกลุ่มคนมันขยายใหญ่ขึ้นอ่าทีนี้พอขยายใหญ่ขึ้นแล้วยังไงต่อแปลว่าการที่มาทำหน้ามาเข้าคลินิกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ตื่นเต้นอีกแล้ว
อืมๆๆ ครับ อา
อ่าฉะนั้นใครเข้าไปในคลินิกเนี่ยเขาก็แค่ต้องการดูดีขึ้นแบบธรรมชาติ
ครับ
มันเลยเปลี่ยนคอนเซปต์เดิมที่ทำน้อยได้มากเป็นทำมากแล้วได้แบบมินิมอลแบบธรรมชาติอ่า
คือปัจจุบันเนี่ยทำแล้วเดินไปขออย่าให้เพื่อนทักเลย
ให้ดูดีขึ้นแบบเอ๊ะไปทำอะไรมา
เออ อุ๊ย สวยขึ้นเว้ยอ่าเราก็แกล้งมึนๆไป
ใช่ใช่คือโอเค
เออ ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย
อ่าใช่
อะไรแบบนี้
กินน้ำสวดมนต์เรียบร้อยหน้าใสเลยครับคือจริงๆสมัยก่อนอย่างที่บอกว่าคนมันต้องทักเพราะเขารู้สึกว่าการทักนั้นเป็นสิ่งที่อาจจะดูแบบบ่งบอกรสนิยมเราที่เรารสนิยมดีนะมีฐานะถูกปะ
<chuckles> เออ ครับ ครับ อะฮะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องการให้ดูธรรมชาติต้องการคงความเป็นธรรมชาติใครทำมาเยอะๆจะโดนว่าด้วยซ้ำถูกปะโดนแอบไปบูลลี่แอบไปนินทาหน้าแน่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อะ ฮะ ๆ
อ่าประมาณนี้ฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าคนที่ทำเอ่อหน้าปัจจุบันคอนเซปต์คือเขาอยากดูดีแบบธรรมชาติซะส่วนใหญ่
ดีเลย ดีเลย
อืม
ในเมื่อเราอยากจะดูดีแบบเป็นธรรมชาติ
ครับ
ดังนั้นตังอ่ะก็เลยคิดว่านะ เราผ่านกันมาใน aesthetic วงการเนี่ยนะฮะมันก็ผ่านมานานอย่างที่บอกว่าย้อนกลับไป
ครับ
ยี่สิบสามสิบ ปีก็มาตลอดนะครับ ทีนี้ในอนาคตอ่ะตังว่ามันก็คงมีเทรนด์ใหม่ๆมีโอ้โหเครื่องนู้นเครื่องนี้ใหม่ๆมา
ถูกต้อง
หรือว่าดีไม่ดีอาบน้ำที่บ้านเอาเครื่องนี้ครอบหัวหน้าออกมาดีแล้ว
เออ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เราก็ไม่รู้ได้
เออปัจจุบันก็มีแล้ว เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วอ่า
<laughs> เออ แต่ตังถามหน่อยว่าสำหรับพี่ลิงอ่ะคิดว่าเฮ้ยถ้ามันหัตถการมันเยอะขนาดเนี้ยเทรนด์มันเยอะขนาดเนี้ยแต่อะไรหัตถการอะไรที่มันฆ่าไม่ตาย
อ่า
มันจะเป็นอมตะสำหรับเราอ่ะ
คลาสสิกตลอดกาล
คลาสสิกตลอดกาลในอนาคตก็ยังคงมีอันเนี้ยแค่อาจจะพัฒนาให้ดีขึ้นเลยเออ
อ่า อ่า อ่าโอเคเริ่มจากนี้ก่อน
อืม
หัตถการที่จะคงอยู่ตลอดไปคือมีตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว
ครับ
จนถึงปัจจุบันแล้วมั่นใจเลยอีกสิบยี่สิบ
อืม
ปีข้างหน้าเดี๋ยวเราพอเราสัก สี่สิบห้าสิบ นะ
ครับ
เออก็ยังมีอยู่นะครับคอนเซปต์หลักมีสามตัวหนึ่งต้องปลอดภัย
อืม ครับ อา
พอไม่ปลอดภัยอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันไปเลยถูกปะ
ครับ
อันที่สองคือมันต้องราคาไม่แรงเกินไป
อืม
และอันที่สามคือมันต้องเห็นผลจริงนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าพี่มองนะครับพี่คิดว่าตัวที่เป็นสายฉีดนะครับ
ครับ อืม อืม
Botox Filler อันนี้เป็นสิ่งที่มีมาเป็นสิบ สิบปีแล้วจริงๆ Botox นี้ตั้งแต่เอาไว้รักษาโรคเกือบร้อยปีที่แล้ว
ครับ อา
อ่าจนกระทั่งมาถึงตัวที่สองคือพวกเครื่องกลุ่มยกกระชับ
ครับ
อ่าแล้วก็น้องใหม่ไฟแรงที่คิดว่าน่าจะต้องเป็นเทรนด์ในอนาคตแน่นอนเพราะเราต้องการความธรรมชาติแต่ต้องการดูดีขึ้นและเห็นผลลัพธ์นานจะเป็นกลุ่มพวกกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยสารที่เอ่อเป็น
อา ครับ อืม
biostimulator ก็คือ
อันเนี้ยฮิตเลยเนาะ
กำลังฮิตเพราะว่าสมัยก่อนจำได้ไหมว่าเราไม่มีสารกลุ่มนี้เลยไม่มีใครพูดถึง
เออ
biostimulator ทุกคนพูดถึงฉีดสารเติมเต็ม
ครับ
อ่าการฉีดสารเติมเต็มคือเอาสารสังเคราะห์ฉีดเข้าไปในหน้า
อืม อืม
พอสักพักหนึ่งคนเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะการใส่สารเติมเต็มเข้าไปเยอะมันทำให้ดูแน่นไปหมดมันทำให้ดูไม่ธรรมชาติ
ครับ
เราทำไงดีที่จะเอาฉีดสารเข้าไปแล้วร่างกายสร้างสารนั้นขึ้นมาเองหมายถึงว่าสร้างคอลลาเจนที่เป็นเนื้อเราขึ้นมาเองจริงๆดังนั้นส่วนตัวพี่มองนะพี่ว่าคอนเซปต์ที่บอกไปมีสามเรื่องถ้าสมมุติว่า
อืม ครับ อา อา
Product ไหนบริษัทไหนที่เขาสามารถสร้างสามสิ่งนี้ได้แล้วตอบโจทย์คอนเซปต์ของคนในยุคปัจจุบันกับอนาคตอันใกล้ได้เนี่ยไปยาวนะครับ
อืม อืม เฮ้ยแล้วมีอย่างงี้อีกด้วยนะครับสมมุติมันอมตะแล้วใช่ไหม
ครับ
แต่ละตัวมันก็คงอยากจะพัฒนาในตัวเอง
เออ
อย่างเช่น
ถูกต้อง
ฟิลเลอร์อะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะคิดว่า
อืม
โอ้โฮ ฟิลเลอร์มีแต่แข็ง ๆ ทั้งนั้น
ใช่ครับ
ฉีดแล้วแบบไหลไปนู่นนี่ แต่เดี๋ยวเนี้ยมันก็มีการพัฒนาจนแบบมันกลายเป็นฟิลเลอร์แบบธรรมชาติเลยก็มีนะพี่
ใช่ใช่ ใช่คือต้องบอกอย่างนี้อย่างที่บอกไปว่าคอนเซปต์ของฟิลเลอร์คือเติมเต็ม
อืม ครับ
ทดแทนนะครับมีแค่สองอย่างนะครับ
อา อา
ถ้าเกิดสมมติปกติเราเติมเราเติมเพื่อหนึ่งคือกระดูกมันหายไปไขมันบนหน้ามันหายไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นถูกปะ
ครับ อืม
สมัยก่อนมันก็มีซีรีส์แค่แข็ง
อืม
อ่อนมีสองตัว
ครับ ครับ
พอพัฒนาเป็นแข็งกลางอ่อนปัจจุบันมันพัฒนาไปอีกจุดหนึ่งก็คือว่านอกจากแข็งแล้วยังต้องมีแข็งแล้วมีความ dynamic อาฉีดเข้าไปเสร็จปุ๊บไม่มีก้อนไหลตาม
อา เพ่ราะว่า หน้าเรามันต้อง movement อะเนาะ
ถูกต้องเพราะเราต้องการความธรรมชาติอ่าเราก็จะฉีดเข้าไปปุ๊บอ่าตอนอยู่นิ่งๆก็ดูเติมเต็มดีพอขยับหน้ามันก็สามารถที่จะเคลื่อนตัวไปตามกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ อืม
หรือไปตามชั้นไขมันบนผิวได้
ครับ
พอเสร็จปุ๊บหลังจากเรากลับมาหน้านิ่งเหมือนเดิมอ่ะฟิลเลอร์กลับมาที่เดิม
อืม
พอ process ของการพัฒนาฟิลเลอร์ไปถึงจุดนี้เนี่ยมันตรงคอนเซปต์คนปัจจุบัน
ครับ
คนในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาอยากได้ความธรรมชาติเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคอันนี้ตรงคอนเซปต์ดังนั้น Product ไหนที่ไปถึงจุดนี้ของเขาได้จบนะครับ
อืม อืม ครับ อาๆครับ
เช่นเดียวพวกเครื่องยกกระชับนะ สมัยก่อนเครื่องยกกระชับเนี่ยมีอยู่ตัวสองตัวสามตัวปัจจุบันเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากมีการเอามาผสมผสานหลายเทคโนโลยี
อืม โอ้หลายหัวเลยแหละ เดี๋ยวเนี้ยเออ
ถูกต้องนะครับความลึกหลายทุกชั้นนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะทำให้คงสภาพเดิมหรือว่าให้ดีกว่าเดิมให้มากที่สุดโดยที่ยังไม่ต้องเอ่อไปทำถึงขั้นศัลยกรรม
ครับ อา อาๆ
อ่าพอเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่ศัลยกรรมปุ๊บมันจะเริ่มไม่ธรรมชาติแล้วมันจะเริ่มไม่แบบเนียนกริบอ่านะครับ
ๆ อืม ครับ ซึ่งตังก็มองอีกหนึ่งอย่างนะครับ นอกจาก สาม หัวข้อสามข้อที่บอกว่า
ครับ
เฮ้ย ถ้าบริษัทคุณมีเนี่ย โอ้โฮ สบายมากนะครับ
ใช่
ตังว่าในอนาคตเนี่ย เรื่องการทำพวกนี้อย่างปัจจุบันมัน มันเป็นปกติไปแล้วถูกไหม
ถูกต้อง
เมื่อก่อนนี่ยังแบบเข้าถึงยาก ตอนเนี้ยปกติ ในอนาคตตังก็รู้สึกว่ามันอาจจะกลายเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งที่ต้องเข้าไป
อืม
ถ่ายกับเครื่องเนี้ย สมมติพี่ลิงเนี่ย
ครับ
ไปเอาเครื่องเป็นเคลือบทองคำ
เออ
นะฮะแล้วก็เป็นทองคำอ่ะ
ไปวัดได้ไหมทองคำเยอะดี
<laughs> ไม่ได้
<laughs> เออ
เราเอาเครื่องของเราหรือว่าเครื่องของพี่ลิงที่เอามาเนี่ยไป customize
ครับ
เป็นทองคำ
อ่า
ทำให้คนไข้ให้เขาได้ถ่ายรูป
อ่า อ่า
มันอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์อย่างนั้นเลยนะ
แต่ว่าก็คือหมอล้มละลายก่อนนะเอา
<laughs> เฮ้ยแต่ตังว่าคนไปหาเยอะนะครับแต่ว่าก็คงมีการคิด
เออเออ เออ
create อะไรมากขึ้นไปอีกแต่ core หรือว่าอ่า basic ของเครื่องนั้นมันยังคงอยู่เออมันไม่ได้หายไปไหนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับคือคือถ้าส่วนตัวพี่แชร์ไอเดียพี่รู้สึกว่า
อืมอืม ครับ
part ของคนไข้เนี่ยมันมันแบ่งเป็นสอง part ด้วยกัน
ครับ
part หนึ่งเนี่ยคือเอ่อ part ที่เราอ่ะเอ่ออยากจะทำให้คนไข้เขาดี
อืม
ใน way ที่เรารู้สึกว่าน่าจะดี
ครับ
ตามความรู้สึกเราหรือสิ่งที่เราเรียนมา
อืม อืม
แต่ว่าปัจจุบันอ่ะมันมีเรื่องเทรนด์จริงๆแล้วก็มันมีสิ่งที่เอ่อนอกเหนือจากข้อมูลที่เขารับจากเราอ่ะ
ครับ อืม
ปัจจุบันคนไข้ก็เข้าถึงข้อมูลเยอะมาก
ครับ
ซึ่งตรงนี้ครับเป็น part ที่พี่ว่าเป็นเสน่ห์เบาๆของเอ่อคลินิกความงามหรือว่าของธุรกิจความงามในประเทศที่เปิดกว้างพอ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าจริงๆไทยนี้แทบจะเป็นเอ่อ leading aesthetic world เลยนะคือมันไม่ใช่ว่าสมัยก่อนคนไทยไปเกาหลีไปเกาหลีเดี๋ยวนี้คนเกาหลีมาไทย
ครับ อ่า ใช่ไหม
คนที่อยู่ในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมาไทยเพราะว่าเราเนี่ยมี culture ในเรื่องของความละมุนละม่อมมีความเอ่อเข้าถึงเทคโนโลยีที่ไม่ได้ปิดกั้นจากประเทศไหนๆเลยเนี่ยมันทำให้เราผสมผสานสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันและพี่เชื่อว่าต่อไปเนี่ยประเทศไทยก็จะเป็นประเทศที่นำเทรนด์โลกเรื่องความงามด้วย
อืมอืม ครับ โอ้นี้ตังก็เห็นด้วยนะเพราะว่าอุตสาหกรรมความงามสุขภาพอะไรของเราเดี๋ยวนี้มันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ด้วยคนไทยเราหรือว่าแบบหมอหมอเราพี่ๆพยาบาลเนี่ย
อืม ครับ ใช่ อืม
service mind เยอะมากนะฮะแทบจะอุ้มขึ้นเตียงแล้วฮะจะบริการแบบขนาดนั้นแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่เหมือนหลายประเทศนะ
มี welcome drink อะไรมาให้
อ่าใช่
แถมหากคุณมาเที่ยวประเทศไทยทำหน้าเสร็จเที่ยวต่อได้อีก
เออใช่มีหมดเลย
ค่าครองชีพเราก็สบาย
ใช่แล้วนะครับ
เออเออเออดังนั้นถ้าผลักดันดีๆตังว่าก็ไปได้ไกลอีกเนาะประเทศไทยเรา
เป็นเป็นเทรนด์ที่คิดว่าน่าสนใจมากนะครับเรื่องของความมากแต่น้อยแล้วก็เอ่อเรื่องของความธรรมชาติ
อืมอืม อืม
ที่เราจะได้จากคอนเซปต์ของเอ่อเทรนด์ที่เปลี่ยนไปไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยที่ต้องไปตามเขาเราจะเป็นคนนำคนอื่นเขา
ครับ ครับ โอ้โหสุดยอดนะฮะดังนั้นเข้ากับหัวข้อในวันนี้เลยเทรนด์เปลี่ยนไปเวลาเปลี่ยนไปแต่เราไม่อยากเปลี่ยนไปเพราะเราอยากดูเด็กตลอด
อ่า ครับ ถูกต้องใช่แล้ว
ใช่ครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบรายการครับและถ้าหากใครครับอยากจะดูเด็กตลอดกาลนะครับหรือว่าอยากจะแบบสวยหล่อแบบธรรมชาติอยากมาปรึกษาพี่หมอลิ้งไปเจอได้ที่ไหนอะ
ครับ อ่าฮะ ครับก็มาเจอพี่หมอได้ที่ AtierWellness นะครับผมที่ประชาอุทิศยี่สิบเอ็ดนะครับ
เย่หวังว่าจะได้ไปเห็นเครื่องทองคำสักวันนะ
ได้ครับผมตอนนี้ขอเป็นทองคำเปลวไปก่อน
<laughs> โอเคครับ
<laughs> โอเคครับ
วันนี้นะครับขอบคุณพี่หมอลิ้งมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับตังครับ
แต่ตังว่าเดี๋ยวเราต้องได้เจอกันอีกอ่ะเพราะว่าคุยกันมันมากๆเลยนะครับนะขอบคุณครับ
แน่นอน แน่นอนครับผม ขอบคุณตังมากด้วยครับ
ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้สึกโหชอบมากเลยนะครับกับความรู้ความสนุกสนานนะครับในวงการผิวหนังนะครับผิวพรรณความงงความงามนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับรายการขึ้นเตียงกับหมอ Presented by Teoxane นั่นเองนะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรคุณหมอท่านไหนจะมาคุยกับตังนะครับก็ต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ครับตังกับพี่หมอลิ้งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ